สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโปรแกรมวิวนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ครับ ผมก็จะมานำเสนอโปรแกรมที่มีชื่อว่า Oceanao R Ocenaudio นะครับ อ่านยากอ่านค่อนข้างยากหน่อยๆ เพราะว่าเป็นโปรแกรมสัญชาติบราซิลนะครับ โหลดมาโปรแกรมตัวนี้ก็ เป็นโปรแกรมเพื่อใช้ในการอัดเสียงร้องเสียงเพลงแล้วก็ตัดต่อเสียงเพลงนะครับ ก็จะมีสามารถที่จะอัดบันทึกเสียงการร้อง แล้วก็ตัดต่อคลิปเสียงก็ทำได้ครับ อันนี้ก็จะลองมาเปิด อันนี้ก็จะเป็นการอัดการอัดเสียงนะฮะ ก็จะลองใช้เลยเลย ก็ประมาณสเตอริโอโมโน สิบหกบิต โอเค ค่ำคืนนี้ไม่มีดวงดาว ค่ำคืนนี้ไร้ความสว่าง เมื่อขาดเธอก็เหมือนขาดใจ มองไปที่ใดมีแต่ความว่างเปล่า โอเคครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ก็เวลาใช้ก็อันนี้คืออัดเสียงนะครับ อัดเสียง ก็จะมีการตัดเสียงได้นะครับ ตัดเสียงได้ ตัดเสียงร้องของเราได้ครับ อันนี้ผมก็จะตัดเสียง ตัดเสียง ผมลองตัด อ่า ตัดส่วนเนี้ย อัพ โอเค แล้วก็ลองมา ลองมาเปิดฟังดูครับ อ่ะ
ความสว่างเมื่อขาดเธอ ค่ำคืนนี้ไม่มีดวงดาว ค่ำคืนนี้ไร้ความสว่างเมื่อขาดเธอ ก็เหมือนขาดใจ มองไปที่ใด มีแต่ความ ว่างเปล่า
โอเคครับ ก็อันนี้ หลังจากฟังแล้วก็ จะมีการทำเอฟเฟกต์ เสริมก็ทำได้ครับ ตัวโปรแกรมก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆที่ให้ลองใช้งาน เอ่อผมลองเอาแบบ delay อ่ะ เปิดโหมด delay โหมด delay Empire โอเค ลองลองฟังดูครับ นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองใส่โหมดอื่นมา โอ้โห เสียงเบา เบา เบาสุดๆ แทบไม่ได้ยินนะ เสียงมด โหมด เอฟเฟกต์ ไกด์ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองใส่เพลง ว่าจะทำได้ไหมฮะ ลองใส่เพลงดู ใส่เพลง ใส่เพลง เอาเพลง เพลงอยู่ไหนวะ เพลง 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 ลองสิ อ๋อ ใส่ได้ด้วย โอ้โห แม่ง เสียงเบลเลอร์ เดี๋ยวลองผมลองตัด ตัด ตัดเล่นๆนะ ตัดส่วนนี้ออกไป <laughs> ลองฟัง ลองฟัง
รอคอยไม่เค จากนี้ก็ยังคิดถึงรัก
<laughs> เห็นไหมครับ มันก็จะตัดส่วนที่ส่วนที่จะตัดไปแล้ว โอเคครับ ก็ เป็นโปรแกรมง่ายๆครับ ที่ใช้ในการ ตัดต่อเสียงนะครับ ตัดต่อเสียง เป็นเสียงร้อง อัดเสียงเพลงหรือว่า เสียงพูดก็ทำได้ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ขอ อธิบาย ไว้เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องกันนะครับ แล้วก็กด subscribe กดไลค์แล้วก็เข้าไปกด ติดตามเพจ ใน Facebook นะครับ ชื่อว่าโปรแกรมวิว นะฮะสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ